สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน คลิปนี้ผมพาพวกเรามายืนอยู่ตรง สี่แยกบางนานะครับ ถนน ตรงสี่แยกเนี่ยเขาเรียกว่าสี่แยกบางนา เส้นที่รถวิ่งตรงไปเนี่ยเขาเรียกว่าเส้นสุขุมวิทนะครับสุขุมวิท นี่ถนนสุขุมวิท ผมยืนพาพวกเรามายืนอยู่ตรงบริเวณสี่แยกบางนา ด้านนู้นนะครับที่รถเลี้ยวขวาไปเนี่ย เป็นบางนาตราดนะ บางนาตราด ส่วนด้านนี้จะไปถนนสัมภวุฒินะครับ นี่ ตรงนี้เป็นบริเวณสี่แยกนะสี่แยกบางนา ตรงนี้ก็ ตรงไปด้านนู้นก็จะไป ปากน้ำนะสมุทรปราการ วันนี้ผมพาพวกเรามาที่สี่แยกบางนาเนี่ย พาพวกเรามา ตลาดนะครับผม นี่สี่แยกบางนา พาพวกเรามาเดินดูตลาด ซึ่งสมัยก่อนนะครับ ย้อนไป 50-60 ปีที่แล้วเนี่ย ตลาดตรงนี้นะครับ เป็นจุดศูนย์รวมใหญ่เลยของคนที่อยู่ในย่านนี้นะครับแล้วก็จังหวัดสมุทรปราการ คนที่ จะมาซื้ออาหารนะครับไปประกอบ การ ขายนะครับ เอาไปทำกินนะครับก็จะมาที่ตลาดบางนานี่แหละครับผม วันนี้ผมก็พาพวกเรามาเดินดูบรรยากาศ นี่ ว่าบรรยากาศปัจจุบันเป็นอย่างไร มีก๋วยจั๊บน้ำใสข้าวต้มปลา นี่ อันนี้ก็จะเป็น ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยว เนื้อ อันนี้เป็นบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงหมูกรอบ โอ้มะนาวลูกใหญ่ๆเลย นี่มะนาวเหรอครับพี่
หนาว
มะนาวป่ะ
ค่ะ
โอ้โหเขาเรียกพันธุ์อะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันมันคล้ายๆแป้นเลย
เนาะแล้วน้ำมันเยอะดีไหม
มันก็ดีเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าไม่
เหรอแล้วเขาขายยังไงเนี่ย ลูกใหญ่ดีมากเนาะ
8 ลูก 20 บาท
เออลูกใหญ่อ่ะดูสิตอนแรกผมนึกว่าพุทราตอนแรก ขอบคุณมากครับ นี่ อันนี้จะเป็น บริเวณ ตลาดบางนานะครับผมพาพวกเรามาเดิน ช่วง ตอน บ่าย 3 โมงครึ่ง นี่ ส่วนร้านนี้เขาขายอะไร นี่เขาขายอันนี้เขาเรียกว่าหมูพวงนะพวกเรา นี่หมูเขาเรียกหมูพวงใช่ไหม เป็นหมูแดดเดียวเนาะ หมูแดดเดียว ปรุงรสแล้ว เขาต้องตากกี่แดดอะ
แดดเดียว
แดดเดียวที่ว่าเนี่ยเลยเนาะ นี่ อันนี้ก็คือการ นึ่งข้าวเหนียวใช้หวดเนาะ ใช้เตาถ่าน อันนี้ก็จะเป็นตับใช่ไหมครับตับไก่ นี่ ยังไม่ได้ปิ้ง ทุกวันนี้ขายของเป็นอย่างไรบ้างอะพี่
ขายดีค่ะ ขายถูกก็ขายดี
เก่งมาก
ใช่ค่ะ เพราะว่าแม่ค้าขายถูกทุกอย่าง20
เหรอ เหรอไม่ถึงว่าถุงนึงอะเหรอ
ใช่ค่ะ ถุงหนึ่ง20ตับ 10 บาท
โอ้ โอ้เห็นไหมล่ะ
ขายดีมาก
เพราะว่าเราไม่ได้เอากำไรเยอะเนอะเหมือนอย่างปลาเค็มนี่ก็20ใช่ไหม
จ้า ใช่ค่ะ
โอ้ พูดถึงเราก็พอมีกำไรแต่มันจะมีน้อยใช่ไหม
ใช่จ้ะ
เราก็อาศัยขายจำนวนเยอะไอ้นี่เขาเรียกว่า
ดักแด้ค่ะ
อ๋อดักแด้ไอ้นี่ก็20เหรอโอ้ไอ้นี่ถูกนะเนี่ย
จ้า
อุดมไปด้วยโปรตีนเลยนะเขาว่าเนี่ย
กิโลละ150ขายได้20 บาท
ใช่ใช่แล้วขายราคานี้มานานนี่ยังอ่ะ
นานแล้วจ้ะ
เราก็อยู่ได้สบายๆ
อยู่ได้เป็นหนี้มั่งอยู่ได้มั่งเป็นหนี้ก็มั่ง
นี่ อุ้ยตายแล้ว <laughs> เห็นไหมล่ะแต่เราก็ใจสู้เนอะ
จ้ะ แต่เราก็ใจสู้
เก่งมากเลยอ่ะน่ารักที่สุด
รายวันวันละ10 คนยังไม่กลัวเลยค่ะ
เหรอ
จ้า
อ๋อนี่ก็ต้องกู้รายวันด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โหตายแล้ว แล้วเราต้องส่งหลายหลายเจ้าไหม
หลายเจ้าค่ะ
โอ้ยวันหนึ่ง หุย นี่คือหลักฐาน
นี่คือหลักฐาน
กี่เล่มอ่ะ ห้าหกเล่มได้ไหม
เยอะกว่านั้นค่ะ
โอ้ตายแล้วชีวิตเราต้องส่งวันละกี่บาทอ่ะเราต้องส่งวันละกี่บาทอ่ะ ตายแล้วชีวิต
แล้วแต่
เหรอ
แล้วแต่เราจะพอใจจูงใจส่งเขา
อ๋อแล้วเฉลี่ยแล้ววันวันหนึ่งเราต้องจ่ายเท่าไหร่เนี่ย
2-3 พันค่ะ
วันหนึ่งอะเหรอ
ใช่ค่ะ
ตายแล้วเห็นไหมล่ะ
ทำไมฉันถึงอยู่ได้
เออผมสงสัย
ฉันก็อยู่ของฉันไปอย่างนั้นอ่ะ มีมั่งกินมั่ง
เหรอ
อดมั่งก็สู้
วันหนึ่ง2,000เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ไปลงช่อง YouTube เก่งมากอ่ะ
จ้า
ไม่แล้วทีนี้ผมสงสัยว่า มันร้อยละเท่าไหร่นะไอ้ที่ว่า
20%จ้า
โอ้โหก็ทำให้เขาหมดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ที่วันละ2,000นี่คือส่วนใหญ่จะเป็นดอกอย่างเดียวไหม
ดอกอย่างเดียวค่ะ
แล้วเรารู้สึกท้อแท้บ้างไหมเนี่ย
ท้อท้อก็ต้องตายแต่เราต้องสู้แล้วก็เราต้องอยู่ได้
เหรอ
ใช่ไหมคะ ถ้าเราท้อเราก็ตายไม่มีกินเราจะไปทำอะไรไปขอทานเขาเหรอคะไม่ได้
โอ้ย นั่นไงเห็นไหมล่ะ
ใช่อย่างนี้เราขายไปเรากู้เขาเราก็มีทุนซื้อเราก็มีกิน
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับแต่เราก็ต้องส่งเขาทุกวันเนาะ
เราก็ต้องส่งเขาทุกวันแต่ทุกคนเขาก็จะใจดีไม่มีว่ามาด่ามาว่าอะไร
มาอ๋อ อ๋ออ๋อ
วันนี้ฉันให้คนนี้นะวันนี้พรุ่งนี้คุณต้องมาเอา
อ๋อ
ประมาณนี้
สลับกันใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ไม่มีที่ว่าเขาจะถ้าเกิดคนไหนมายื่นด่ากูกูไม่จ่าย
อ๋อ
กูบิด
ก็ดีเนาะ
ใช่อ่ะอย่างนี้เลย
แต่ พูดง่ายว่าที่มันผ่านมาเราก็จ่ายเขามาตลอดเนาะ
จ่ายมาตลอด
เร็วช้าเราก็จ่ายเขา
ใช่เราไม่หนีเราอยู่บางนามา40-50 ปี40 ปีแล้ว
ขายอยู่ตรงย่านนี้นะ
ย่านนี้ค่ะแต่ก่อนเข็นรถขาย
อ๋อแล้วเดี๋ยวนี้ก็คือ มาจอดอยู่ตรงนี้เลยชื่อร้านแม่เตี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ
ใครอยากกินอาหารอร่อยๆเนาะ
มาได้เลยค่ะ
ราคาเยาวเนาะ
ราคาเดียว
ราคาถูกมากเลย
ข้าวเหนียวดิฉันเพิ่งจะนึ่งอ่ะ
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ อีกครึ่งชั่วโมงค่อยมารับเนาะ โอ้ แล้วส่วนใหญ่ที่เราจ่ายนี่ก็จะเป็นพวกคนแขกไหม
แขกมั่งไทยมั่ง
เหรอ
มีหมด
แล้วลูกเต้าว่ายังไงอ่ะ
ลูกเต้าเขาก็ทำหน้าที่ของเขารับผิดชอบลูกเต้าเขาเราก็หากินสองคนผัวเมีย
เหรอ
ใช่ค่ะ
เราก็สองคนตายายแล้วก็ช่วยกัน
ใช่
แต่ที่แน่ๆวันหนึ่งเราต้องจ่าย2,000เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยเก่งนะเนี่ย
เก่งเป็นผู้หญิงต้องเก่ง
เก่งมากอ่ะ โอ้เก่งจริงเลยเนาะแล้วเราตื่นตั้งแต่กี่โมงอ่ะ
ตี 3ยัน3 ทุ่ม
ทุกวันใช่ไหม
ทุกวัน
แล้วกว่าจะได้เข้านอนกี่โมง
บอกเขานอนก็3-4 ทุ่มอ่ะ4 ทุ่มอ่ะ
4 ทุ่มนอนแล้วก็5 ทุ่มเที่ยงคืนตี 1ตี 2ตี 3ก็ได้5 ชั่วโมงเองเนาะ
ใช่ค่ะ
เราก็พักอยู่แถวนี้เนาะ
พักอยู่ วัดตะกับ
แล้วถามตรงๆว่าทุกวันนี้มีความทุกข์ไหม
ความทุกข์มันก็มีแต่เราต้องสู้ถ้าเกิดเราทุกข์ไปเราได้อะไรเราก็ไม่ได้อะไร
อืม
เราต้องสู้
สู้เนาะ
ใช่ค่ะทุกข์ก็ไม่ได้อะไรและไม่ได้ไม่มีกินด้วย
อืม
แต่ละวันทุกคนทุกวันนี้นะ
ครับ
คนขอทานเดินเยอะแยะเลยหน้าตาดีทั้งนั้น
ที่เราเห็น ใช่ไหม
ใช่
มาถึงก็
ไม่ใช่ที่เราเห็นมือไม้ดี
มือไม้ดีมือไม้ดีก็มายืนแบมือใช่ไหม
ใช่
แล้วเราให้เขาไหม
ไม่ให้ค่ะเพราะเขามือไม้ดี
ใช่ ใช่
เราแย่กว่าเขาอีก
เห็นไหมล่ะ
เราจะให้เขาทำไมอ่ะ
เออเห็นไหมล่ะ
ให้
แล้วมีความสุขกับเขาไหมวันวันหนึ่งเนี่ย
ฉันเหรอ
จ้ะ
ฉันมีความสุขในการค้าขาย
อ๋อสวัสดีจ้ะอ๋อก็คือเราได้ขายของเนาะ เราได้ทำอาหารให้ลูกค้ากิน ลูกค้ามาซื้อของของเราเราก็ มีความสุขเนาะ
เราไม่มานั่งเครียด
โอ้ แล้วมันเริ่มเป็นอย่างนี้มากี่ปีแล้วอะที่เราเริ่มกู้เข้ามาอย่างเงี้ย
ที่เริ่มกู้นี้มา หลายปีแล้ว7-8 ปีแล้ว
โอ้โหตายแล้วชีวิต
ตั้งแต่ก่อนโควิดล็อตแรกอะ
เราก็เริ่มกู้มาแล้วใช่ไหม ตอนแรกๆเราก็ไม่ค่อยได้กู้เขาใช่ไหม
ตอนแรกๆไม่กู้เป็นคนรวยค่ะมีหมดทุกอย่างมีบ้านมีรถตอนนี้อะ เอาไปรีหมดแล้วค่ะ
อุ้ย มันเกิดจากอะไรอ่ะมันเกิดจากอะไรอ่ะ
ไม่รู้มันเกิดจากอะไร
เราได้เล่นการพนันไหม
เล่นก็ไม่เล่นการพนัน
หวยซื้อไหม
หวยก็ไม่มีแล้วโดนเขาโกงไปหมดละ
อุ้ย เหรอตายแล้วชีวิต แล้วถ้าเกิดว่าเป็นไปได้แล้วถ้าเกิดว่าเราเคยไปติดต่อขอกู้พวกธนาคารออมสินไหม
เราติดแบล็คลิสต์เอาไง
อ๋อ เราติดแบ็คลิสต์ใช่ไหม
ใช่
เราเคยกู้อยู่เหมือนกันใช่ไหม
เราเคยกู้อยู่แล้วเราไม่ไหวเราก็ติดแบล็คลิสต์เขาอยู่
อ๋อแต่ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราจะไปขอกู้ใหม่เขาก็ไม่ให้กู้
ใช่เราต้องไปเคลียร์ของเก่าเขาให้จบ
แล้วเราถึงเริ่มกู้ใหม่
เขาก็กู้ไม่ได้แล้วเพราะอายุเราเยอะแล้ว
อ๋อเราก็เลยต้องมากู้นอกระบบแบบนี้เนาะ
ต้องมากู้นอกระบบ
ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านที่มีเงินมีทุนเยอะๆเนาะ
จ้ะ
คือถ้าเกิดว่าอยากจะให้แม่เตี้ยกู้เนาะคิดดอกแพงๆไอ้ไม่แพงเนาะไอ้คิดดอกถูกๆหน่อยก็ดีเหมือนกันเนาะ
พูดดอกถูกๆหน่อยก็ดี
ใช่ไหม
จะคนไทยจะมีคนใจดีด้วยเหรอคนไทยไม่มีคนใจดีหรอก
มีไหม
ไม่มี
มันไม่แน่นะ
ไม่
เราออกช่องอย่างเงี้ยเขาอาจจะเห็นว่าเราเนี่ยเหนื่อยมาเยอะแล้วไง แบบว่าจ่ายดอกมาตั้งบอกโอ้ยเราจ่ายดอกในวันละ2,000เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วเราหาได้เหรอ
ก็ไม่เชื่อก็ไม่เชื่อแล้วนั่นน่ะฉันให้ดูอ่ะฉันกลับ
โอ้โห
บ้านบางวันเหลือ50 บาท
จ่ายเงินจ่ายดอกเขาเนี่ยเหรอ แล้วเราเคยคุยกับเจ้าหนี้ไหมว่าช่วยเคลียร์หมายถึงว่าพอไม่ต้องเอาดอกฉันแล้วอย่างเงี้ยได้ไหมอะไรเงี้ยเคยคุยไหม
ได้เป็นบางคน
เหรอ
บางคนก็ไม่ได้
บางคนเขาก็ลดให้เราใช่ไหม
บางคนเขาก็ลดให้
เป็น
แต่แขกเขาใจดีเขาจะไม่มาปี๊ดปัดอะไร
เหรอ กับเราใช่ไหม
กับเรา
ก็มันใจดีสิก็มันกินเงินมันหาเงินกับเราอะ ทีนี้ผมอยากจะรู้ว่าเบ็ดเสร็จทั้งหมดแล้วเนี่ย5-6 เล่มเนี่ยเล่มหนึ่งเนี่ยกี่บาทอะประมาณนะที่เรา
เล่มละ10,000 20,000 3,000 2,000
อ๋อเคยรวมไหมว่านี่เราทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย
ไม่กล้ารวม
เหรอ
เพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้เราเครียดไง
สมมติเล่มหนึ่ง20,000 20,000นี่มีกี่เล่ม
20,000นี่
อยากรู้อ่ะไอผมมันเป็นคนอยากรู้ผมเห็นคนเป็นหนี้แล้วผมทุกข์แทนอ่ะ ผมเป็นความทุกข์นะผมทุกข์มากเลยนะ ไอเล่มนี้กี่หมื่น
อันนี้20,000
เล่มนี้20,000นะโอเคนี่คนไทยหรือคนแขก
คนแขกไม่ใช่แขกค่ะ
แล้วเล่มโอ้โหมัน
เล่มนี้10,000
10,000 หมื่นไอ้นี่20,000นี่เราส่งวันเท่าไหร่อ่ะ
หมื่นละ300
เรา300
300 600 900
เหรอไอ้นี่10,000ก็ไป30,000แล้ว ผมเป็นหนี้เยอะเนาะ
ใช่
แล้วไอ้เล่มเนี้ย30,000แล้วนะ
จะมีผู้ชายที่ไหนจะใจดี
ลองดูสิ ลองดูสิ
ไม่มี
เรามันไม่แน่หรอก
นี่ไปทางไหนเนี่ย
ช่อง YouTube
ยูทูบ
ใช่ทำช่อง YouTube ผมเคยไปถ่ายอยู่ตรงตลาด บางนานอกอ่ะ ที่ตรงสัมภวุฒิอ่ะผมเคยมาถ่ายแล้วนี่วันนี้ลูกคนที่ดูในช่องบอกให้มาถ่ายตลาดบางนาในหน่อยอันนี้กี่หมื่น โหแม่เจ้าพระคุณอันนี้ก็ไป60,000กว่าแล้วอีสามเล่มนี่60,000กว่าแล้วเนี่ย
24,000
ไม่รู้อะไรเดี๋ยวฉันถูกหวยงวดนี้เดี๋ยวฉันจะโปะให้
มีเลขอะไรบอกมาเลย
หุยตายแล้วชีวิต อย่างคนนี้ก็จะถามถึงเลขอย่างเดียวเลย
ค่ะ ไม่อยากถูกอะ
ไม่แล้วอยากรู้ว่าแม่เตี้ยเนี่ยเขาเป็นหนี้เท่าไหร่เลยเนี่ยไอ้นี่ 24,000 24,000ก็เป็นเท่าไหร่นะเป็น50,000แล้วเนาะ
ได้
50,000แล้วไอ้นี่เท่าไหร่ 6,000
อันนี้อีกหมื่น
12,000โอ้ยหัวใจจะวายไอ้นี่ก็เป็น60,000แล้ว60,000แล้วนั่นเนี่ย
อันนี้ไม่เยอะเจ้าละ3,000 2,000
เหรอ60,000ตีถ้าเราเป็นหนี้ประมาณ70,000ได้อะเนาะ
ใช่
เอาไปเลยแสนยกให้เขา
ไม่แล้วถ้าเกิดว่าเราจ่าย100,000มันหมดหนี้ไหม
หมดค่ะ
แสนหนึ่งหมด
ไม่รู้แหละให้เอิ้นโลด
เออรถ
เอิ้นหาแบบว่าคนที่เขามีเงินเยอะๆแล้วแบบว่าอยากจะช่วยอ่ะ
ไม่มีค่ะไม่มีหรอกค่ะ
ไม่ก็ลองพูดดู
จริงๆไม่มีหรอก
เผื่อพิมพ์ริพายเขาได้ยินว่า
เผื่อมันไม่แน่
ไม่มีหรอกค่ะ
ไม่รู้ว่า ผมฝากแล้วกันว่าเขาร้านนี้เขาชื่อแม่เตี้ยนะเขาขายของไม่แพงอย่างละ20
จ้ะ
บาทเอง
ใช่
แต่ชีวิตเขาดีหูพระเจ้าประคุณเลยนี่รอบตัวเลยอ่ะ ยายคนนี้ดีจริงทำให้แขกหมดเลยเนอะ
ทำไม่แคร์
ไอ้แขกมันมาใหม่ๆตัวมาผอมๆโซๆเนอะ
ว่ามันอ้วนเลยตอนนี้ลงพุงอะไรตอนเนี้ย
ขายถั่ว ก็มันจะไม่อ้วนได้ไงก็เราหาเลี้ยงมันอ่ะ มันมาหากินกับเราอ่ะแล้วเราอยู่ที่เราเป็นคนอยู่ในบ้านเราแท้ๆเนี่ยต้องไปกู้เงินมันอ่ะ
ทำไงได้ชีวิตเราต้องสู้เราไม่มีเราต้องพึ่งพาเขา
จริงเนอะ ไม่แล้วเราแบบกินน้อยใช้น้อยหรือลงทุนน้อยๆไม่ได้เหรอ ทำไมต้องไปทำไมกู้ขนาดเนี้ย
กินเนาะ ถามเขาดูดิว่าทุกวันเนี้ย
หลานอีกสาม
หลานอีกจะ
ฮะ
หลานอีกสาม
หลานที่สาม
ครับ หลานอีกสามคน
อ๋อมีหลาน3 คน
แล้วก็มีลูกพิการคนหนึ่ง
อ๋อ
ผู้ชายอีกคนหนึ่ง
เป็นเด็กดาว
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายอ่ะ
กี่ขวบแล้วไปดิ
35ครับ
สามต้องเอาไว้ที่บ้าน
อ๋อ เราช่วยเหลือตัวเองได้ไหม
ช่วยเหลือตัวเองได้แต่ก็คือเราต้อง
ต้องดูแลเขา
ดูแล
แล้วเรามีกันคนเนี่ยแม่เตี้ยเนี่ย
นะคะ
มีลูกกี่คน
มีลูกสองคน
อ๋อมีดาวคนหนึ่งและอีกคนหนึ่งก็เป็นลูกชาย
ดาวคน เป็นลูกผู้หญิงนั่นแหละ
เหรอ
ที่มีลูกสามคนน่ะ
อ๋อแล้วก็ลูกเขาทำอะไรอ่ะ
ลูก ก็เป็นลูกจ้างเขาทำงานอยู่ที่ห้าง
แล้วเขาดูแลลูกเขาได้ไหม
เขาก็ดูแลลูกก็ได้ก็ส่วนบางทีมาตโรงเรียนก็ยาย
อ๋อคอยรับช่วงต่อ
รับช่วงต่อกว่าจะกลับก็กลับพร้อมกัน2
โอ้โห
ทุ่ม
โอ้
เขาก็กว่าจะเลิกงาน
โหแต่เป็นหนี้เยอะมากเลยเห็นเขาบอกจ่ายวันละ2,000น่ะ ผมว่ามันเยอะมากนะ
ใช่
ก็ไม่รู้ขายได้เท่าไหร่ใครมาก็
เหรอ
ให้ไม่มีวันหลังบางทีก็หูที่ยาก็
อู้ตายแล้ว เห็นไหมล่ะแล้วเราขายอะไรอ่ะ
เนี่ย
ไหนอ่ะ
ขายลอตเตอรี่
นอน
อ๋อเราขายกล้วย
ขายลอตเตอรี่ดิ
แล้วเรากู้เขาบ้างไหม
เขาไม่กู้
มีแบบแม่เตี้ยกี่คนนะในตลาดเราเนี่ย
เยอะ
เยอะมาก
หูตายแล้วชีวิต
เยอะมาก ทั้งตลาด
เหรอ
ส่งแขก
หูตายแล้วชีวิตเนาะแล้วเป็นอย่างนี้มานานหรือยัง
นานแล้ว
แล้วถ้าเกิดเราขอรัฐบาลหรือขอคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองได้เนี่ยแล้วอยากขออะไรเขาเนี่ย
นานแล้ว ก็ขอให้ปลดหนี้แค่นี้แหละ
แล้วต่อไปเราจะเอาอีกไหมเราจะเป็นหนี้อีกไหม
ไม่เอาแล้วค่ะเราแก่แล้วเราพอแล้ว
โอ้
แก่มากแล้ว
แล้วคิดว่าเมื่อไหร่จะหมดเนี่ยอีก 4-5 เล่มเนี่ย
สี่ห้าเล่มนี่ก็ แล้วแต่ผ่อนไปเรื่อยๆแล้วสิ้นลมหายใจเมื่อไหร่ก็
ตายแล้วชีวิต
อืม
ฮะ
ถ้าเกิดมีแสนคือโปะหมด
จริงเนาะแล้วนอกเหนือจากแม่เตี้ยแล้วเนี่ยมีคนแบบว่าเป็นแบบนี้เยอะไหม แล้วมีมากกว่านี้ไหมหรือน้อยกว่านี้
พอกัน
โอ้โห
พอกัน จริงๆกันนี่อันนี้แบบ
เหรอ
ถาม ชีวิตไม่เคยเป็นอย่างนี้นะ ชีวิตไม่เคยเป็นอย่างนี้
นั่นไง นั่นไง
แล้วมาโดนเขาโกงมั่งอะไรมั่ง
เหรอ
ค้ำประกันให้เขาก็ใจดีไง
อ๋อ ค้ำประกันเรื่องอะไรเขาซื้ออะไร
เงินกู้นี่แหละ
อ๋อแล้วเราต้องไปจ่ายให้เขา
ใช่
ยอดเท่าไหร่ตอนนั้น
พอเขาไปเราก็ต้องจ่าย
ยอดเท่าไหร่ที่เราเขาโกงเราไป
700,000ค่ะ
จริงเหรอ
จริงค่ะ
หมายถึงว่าก้อนเดียวหรือว่าหลายๆก้อนรวมกัน
ก็หลายๆก้อนคนนู้นคนนี้30,000 50,000
โอ้แล้วเราก็เป็นคนค้ำให้เขาเนี่ยนะ
ก็เหมือนกับต่างคนต่างค้ำไงเขาหนีเราก็ต้องรับผิดชอบสิเราก็อยากได้เงินเหมือนกันใช่ไหม
ทั้งหมด700,000เลยเหรอ
เออเราก็ต้องค้ำให้เขา
โหตายแล้ว
เราก็ค้ำให้เราอะไรจ๊ะข้าวเหนียวยังพอสู
โอ้โหเนาะฟังแล้วเหนื่อยเลยเนี่ยฟังแล้วมือไม้อ่อนเลยเนี่ย
อยู่เรื่องอะไรกับมัน
จริงเนาะเห็นไหมล่ะ
เขาช่วยจะตายหาเนี่ยก็ช่วยขายช่วยอะไรช่วยอะไร
อุ้ยน่ารักเนาะ
ยัง
โอ้ดีเขาเป็นคนน่ารัก นอกเหนือจากสวยแล้วยังใจดี คนสวยใจดีเชิญเหยียบเชิญย่ำ
ช่วยสิ
ผมให้จมเราเห็นเขาสงสารคนเนาะ จริงเนาะ
บางทีก็เครียดโอ้ยเมื่อก่อนช่วยยิ่งกว่านี้อีกตั้งแต่โควิดแล้วก็ถอย
ช่วยหน่อยนะคะถ้าช่วยได้อ่ะจะไม่ลืมพระคุณค่ะจะ
เนาะแล้วปีนี้เท่าไหร่แล้วแม่เตี้ยเนี่ย
59
เหรอ
เขาบอกว่าให้ก้าวให้พ้นถ้าก้าวไม่พ้นสงสัยจะตายตายก็ยอม
เหรอ เหรอตายก็ยอมนะ
ชีวิตไม่มีอะไรแล้วไงเนาะมีแต่หนี้อย่างเดียว
เนาะ ไม่เป็นไร แล้วสุขภาพร่างกายเป็นไงบ้างอะ
แข็งแรงค่ะไม่มีโรคอะไรเลยเพราะไม่เคยหาหมอ
ดีแล้วดีแล้ว เหรอแต่หาหมอนี่เจอเพียบ
จ้ะ
<laughs> จะกินข้าวได้นอนหลับได้
ใช่ค่ะ
ถ่ายได้
ขายได้
นอนหลับ
มันอยู่ได้คือเราขายได้ถ้าเกิดเราขายไม่ได้เรานั่งเครียดเราตายก่อน
เนาะ เหรอ
จ้ะอันนี้คือเราขายได้
เราขายของได้
เราขายของได้มันก็เลยทำ
ลูกค้าก็เป็นลูกค้าแบบซื้อกันเป็นประจำ
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดเราไม่เป็นหนี้เราน่าจะมีกำไรไหม
มีอยู่สบาย
เหรอ
กินดีอยู่ดีด้วย
เออ
ตอนนี้ก็คือ
แต่เห็นแล้วเหนื่อยแทนเนาะ
เหนื่อย
ยังไงก็ไม่รู้แหละมีแม่เตี้ยคนหนึ่งแหละที่กำลังเดือดร้อนอยู่ใครที่กับแบบว่ามีเงินเหลือเยอะๆอะเนาะ
จ้า
อยากจะมาช่วยปลดหนี้ให้แม่เตี้ย แม่เตี้ยเบอร์อะไรอะ
เบอร์โทรศัพท์
เออ
จำเบอร์ไม่ได้
เหรอไม่เป็นไรของเราก็ขายอยู่ที่ตลาดเนี่ยเนาะ
ใช่ค่ะ
ตลาดสี่แยกบางนา
ใช่
ขายตั้งแต่กี่โมงนะ
ขายตั้งแต่ เริ่มมาทำตี 4ยัน 2 ทุ่ม
ยัน2 ทุ่มเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่รู้ล่ะใครมีเงินเยอะๆแล้วก็รู้สึกว่า ใช้ไม่หมดแล้วเนี่ยยังไงก็มาช่วยปลดหนี้ให้แม่เตี้ยหน่อยแล้วกันเนาะ ยังไงก็วอนแล้วกันเนาะ
วานค่ะค่ะ
เนาะแล้วแม่เตี้ยเป็นคนที่ไหนครับ
จ้ะ
เป็นคนที่ไหน
เป็นคนยโสธรค่ะ
อำเภออะไร
อำเภอค้อวัง
ขอวังเนาะแล้วได้กลับบ้านบ้างไหมเนี่ย
ไม่ได้กลับแล้วค่ะพ่อแม่ตายหาหมดขาย
อ๋อ
แดกจะหมดละ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าเราเป็นหนี้
นั่นไง เหรอเราต้องคุยกับเขาแล้วกันนะแล้วถ้าเป็นไปได้เราก็พยายามเคลียร์ให้มันหมดเราก็อย่า ไปกู้ต่อ เห็นแล้วก็เหนื่อยแทนเลยเข้าใจนะผมเข้าใจนะ
ใช่
นี่ลูกบ้านเพื่อนบ้านเขาก็น่ารักเนอะ
คนที่ผูกคอตายก็เพราะเป็นอย่างนี้เครียดเครียดแล้วก็ไม่มีรายได้
เนาะ เนาะ
ก็หันมา
เนาะ
ฉันยังเคยคิดเลยอยากจะไปกระโดดสะพานพระราม8ตายจะได้เย็นเย็นมันจะได้
ใช่ไหม
จริง
เหรอพูดถึงอย่างนั้นคิดอย่างนั้นก็ได้มันก็ง่ายดี
ๆง่ายดีไง
แต่ทำไมรู้ไหม ขนาดแมงสาบ ขนาดมด
ยังรักชีวิตมันใช่ไหม
เราจะตีแมงสาบเนี่ย แม่เตี้ยว่าตีง่ายไหมโอ้ยผมจะตีมันเนี่ยมันวิ่งหนีมันบินหนีอ่ะ
มันยังวิ่งหนีใช่ไหม
มดก็เหมือนกันน่ะ
ใช่
จิ้งจกเนี่ยมันยังรักชีวิตเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่เราพูดถูกต้องแล้วว่าเราสู้
ใช่
แต่เราก็ต้องสู้ให้มันถูกทางด้วยอ่ะอย่าไปพยายามเป็นหนี้อ่ะพยายามเคลียร์ให้มันหมดเร็วๆนะ
โอ้โหคุณแล้วเรา
แต่มันเยอะมากนะมันเยอะมากจ่ายวันละ 2,000 เนี่ยผมว่าเป็นเยอะมาก
มัน
เดือนละ 60,000 เนี่ยแม่เจ้าพระคุณแล้วมีแต่ดอกเบี้ยใช่ไหมที่หามาเนี่ยหาให้เขาหมดเลยอ่ะ
ให้เขาหมดเลย
แล้วเราก็เป็นอุทาหรณ์อ่ะลองบอกฝากคนที่อยู่ทางบ้านฝากลูกฝากหลานเนี่ยว่าถ้าเกิดว่า คิดจะเป็นหนี้อย่างเงี้ยเรามีข้อคิดยังไงบ้าง
เรา
อย่าให้เขาลิเลยเนาะ
จะอย่ารีเลย
อย่าลิอย่ามาเป็นหนี้เนาะ
มันผูกพันเยอะมันมีความผูกพันเยอะ
จริงเนาะ คือมันแบบอีลุงตุงนางเนาะ
ใช่ ถ้าคนไม่เก่งจริงจะอยู่ไม่ได้
เพราะฉะนั้นก็คือเรามีชีวิตอยู่เนี่ยเราก็ ยังมีโอกาสเนาะแต่ถ้าเกิดเราหมดชีวิตไปแล้วเนี่ยหลานเราก็ไม่มีคนดูแลแล้ว
ใช่ค่ะ ไม่มีโอกาส
ใช่แล้วอย่างน้อยเนี่ยเขาบอกว่าเรายังมีลมหายใจเนี่ยมันก็ยังมีความหวังเนาะยังมีความหวังเห็นไหมนี่ก็จ่ายอย่างเดียวเลยเราก็มีความหวังเนาะยังไงรอดูแล้วกันเผื่อมีคนเมตตาไอ้นี่ก็มันคือเป็นความหวังแบบเล็กๆน้อยๆนะ
400 ได้ค่ะ 30ใช่ปะ
ยังไงก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง
จ้า
นะแล้วก็สู้
สู้ต่อไปนะคะ
ใช่แล้วก็มันเรียกอะไรนะทำบุญทำทานน่ะเนาะ
บุญก็ไม่มีจะทำ
เนาะ
กลัวตัวเองไม่มีกิน
ไม่เราก็อะไรเล็กๆน้อยๆอ่ะเราก็
ถ้าทำไม่สบายใจเออเดี๋
อ๋อ
ยวลูกเต้าไม่มีกินก็ไม่ก็ตัดสินใจไม่ต้องทำใช่ไหมคะ
ใช่ไหม เออเราก็ทำแบบเล็กๆน้อยๆอ่ะ
มันไม่ได้เลยนะ
ข้าวทัพพีนึงใส่บาตรก็ยังได้บุญอ่ะ
โอ้
ไก่ปิ้งไม้นึงก็ยังดีใส่บาตร
คนจนเนี่ยจะคิดทำบุญไม่ได้
ใช่ไหม
ใช่อ่ะ
โอเคดีมากเลยเอาละผมรู้เลยว่าปัญหามันเยอะ
ใช่
ผมฟังเองผมยังจุกอกอ่ะพูดตรงๆยังไงก็ให้แม่เตี้ยแข็งแรงนะ
จ้า
ไปละเด้อ
จ้า
ขอให้มีคนแบบว่ามาช่วยเหลือนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ เดี๋ยวนี้ผู้ใจดี
ไม่รู้แล้วก็ต้องรอดูอ่ะ
เดี๋ยวไอ้พิมพ์พิพายมันก็จะช่วยมา
เออเนอะเนอะเพราะได้เขารวยเนาะ
ก็เลยมา
เขารวยบ้างแล้วก็ใจดีด้วยไม่แน่นะ
วันหนึ่งมันขายอะไรต่ออะไรโคตรเก่ง
จริงเนาะจากก็เริ่มต้นจากไม่มีอะไรเหมือนกันเนาะ แล้วทุกวันนี้เราขายของเป็นยังไงบ้างกับคุณนายอ่ะ
นี่แหละตามมาสภาพ
พอได้ไหม <laughs> พูดถึงขายลอตเตอรี่เนาะ
โอ้ยเลตลอด
เบาเนาะ พูดถึงมันเบาเนาะ
เพราะว่ารัฐบาลมัน แย่งขายไปแล้วออนไลน์อ้าวออนไลน์มันถูกกว่านี่เนี่ย
เหรอ ใช่ไหม แล้วทุกวันนี้ก็ขายยากขึ้นใช่ไหมล่ะ
ขายยากขึ้นหากินยากขึ้น
เหรอเอาน่ะเราก็กินน้อยใช้น้อยแล้วนี่ชื่อคุณนายอะไรเนี่ย
เจ๊กเจ๊กเจ๊ก
จิ๊กเหรอจิ๊กนวรัตน์ใช่ไหม
เจ๊กเยาวรัตน์
โอ้เก่งอ่ะ ไอ้กล้วยพวกนี้เราไปเอาจากไหนเนี่ย
โลกอ่ะตลาด
เหรอเออก็ดีเนาะ พูดถึงตลาดเนี่ยมันจะคึกคักตอนไหนอะ
เช้าเย็น
เช้าเย็นเนาะแล้วทุกวันนี้ก็คือเป็นยังไงบ้างอะ
เงียบ
เหรอ หลักๆก็คืออยู่ตรงนี้ใช่ไหมหลักๆเนี่ย
เดี๋ยวหลอกเขาเข้าตลาดหมดตอนนี้เขากำลังทำตลาดนะ
เหรอ
โปรโมทตลาดแต่ตอนนี้เขากำลังทำใหม่แล้ว
เออ
เดี๋ยวก็จะเข้าไปข้างในใหม่ก็ทำใหม่สะอาดนะ
ใช่ไหมโอเค
ได้
ยังไงก็ฝากลูกค้าอยู่แถวนี้เนาะมาใช้บริการได้เนาะ
ได้ ได้ใช้บริการได้
ขอบคุณนะคะยายจิ๊ก
ได้
นี่ข้าวตีคองแคง โอ้โห พอมาฟังเจ้าปาเตี้ยเข้าไปเจ้าเดียวนี่จุกเลยอ่ะพวกเรา โหนี่เขาทำร้อนๆเลยอ่ะ มาลายัดไส้ หอมฉุยเลยพวกเรา <laughs> ไอ้นี่คือแกงไก่ปะ
เปรี้ยวนี่แกงอะไร
โอ้หน่อไม้ไก่เห็นไหมล่ะน่ากินมากอ่ะ
หน่อไม้ไก่ครับ เขียวหวานปลากาย
นี่ปลากายที่นี่เขาตักถุงละเท่าไหร่ครับ
40 บาทครับผม
โอ้ก็ขายไม่แพงเนอะ นี่ขายถุงละ40 บาทเองพวกเรา
ยิ้มค่ะ
เจอแม่เตี้ยเข้าไปนี่ จุกเลยพวกเรา สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
นี่ดูก็ควานมะระขี้นก
วางมะระขี้นกนี่ค่ะมะระขี้นก
โอ้ โอ้ก็คือเขาก็ใช้ปลายช้อนเนอะ ขุดไส้มันออก
อันนี้คุณไส้มันออก
อ๋อนี่เดี๋ยวเราเอาไปลวกป่ะ
แล้วก็ลวกจะต้มน้ำร้อนอยู่
ทำเป็นแบบจิ้มน้ำพริกเนอะ
แล้วก็จำน้ำพริกจ้ะ
แล้วทุกวันนี้ขายของเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย
ขายของเงียบมาก
โอ้เงียบมาก เงียบมากเลยใช่ไหม
เงียบมาก เงียบไม่รู้จะเงียบยังไงแล้วไม่มี
ดี จริงเนอะ เหนื่อยใจนะพูดถึงเนาะ
ใจหนักใจ
โหเขาขายตัวใหญ่ๆมากเลยเนี่ยตัวเท่าไหร่คะเนี่ย
ตัวละ80
เห็นไหมล่ะเป็นปลานิลเนาะ
จ้าปลานิ่มนึ่งปลานิ่มทอด
ปลานิลนึ่งปลานิลทอด ตัวใหญ่ๆเลยอ่ะ
ปลาส้ม
เนาะ
ตัวยายกำไรน้อยนะขายแพงก็ขายไม่ออก
ไม่มีคนกินอีก
มีคนเองอีกเราซื้อมาก็แพง
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ
แล้วก็เครื่องปรุงรสมันก็ยังทุกอย่าง
ขอบคุณหลายหลาย ใช่นี่ขายข้าวนึ่ง นี่ขายไก่ทอด อ๋อเดี๋ยวเขาจะเข้ามาในตลาดนะพวกเราเดี๋ยวตลาดทำเสร็จแล้วเขาจะเข้าไปในตลาดนะนี่ตลาดสี่แยกบางนาเป็นตลาดใหม่นะพวกเรา เรามาอัปเดตตลาดให้เขาแล้วกันเนาะ นี่ตลาดสี่แยกบางนา นี่ ใหม่ล่าสุดเลยใช้ไลกว่าเดิม แต่เห็นแม่ค้าแล้วก็เหนื่อยแทนจริงเลย เหนื่อยมากอ่ะ จ่ายดอกวันละ 2,000 นะพวกเรา ตลาดสี่แยกบางนานะ บางนา Intersection Market เป็นตลาดใหม่ นี่สดใสใสไลกว่าเดิม นี่พวกเราดู เดี๋ยวพ่อค้าแม่ขายก็จะเข้ามาอยู่ในนี้ เข้ามาอยู่ในนี้กันนะพวกเรา นี่ นี่พื้นก็สะอาดสะอ้านแบบนี้เลย ใสๆปิ๊งๆเลย ยังไงคลิปนี้เราก็สมควรแก่เวลาเนาะ พอคุยถึงเรื่องปาร์ตี้แล้วก็เหนื่อยใจ ฝากพวกเราที่เข้ามาดูช่องนะครับที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมนายวิโรจน์ด้วยนะครับฝากเข้ามากดไลค์กดแชร์ เข้ามาพูดคุยเข้ามาติชมเข้ามาคอมเมนต์กันได้แล้วเราค่อยพบกันคลิปต่อไปเนาะขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย โอ้โหเหนื่อย เหนื่อยใจไม่ใช่อะไร เจอแม่ค้าเนี่ยคือเขาบอกว่ามีหลายรายด้วยนะที่เป็นแบบนี้ แล้วก็เราเข้าใจอ่ะ คือบางหรือว่าคนที่ปล่อยกู้อ่ะเขาก็ต้องเอาดอกเบี้ยเนาะเพราะเขาก็มีความเสี่ยง แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าลด ดอกลดอะไรให้เขาได้เนี่ยก็ลดให้เขาหน่อย เราก็ สงสารเขาเนาะ นี่ พาพวกเรามาดูบรรยากาศเนาะ ตลาดบางนา นี่ ปัจจุบันก็ ล่าสุด